ในปี 1998 เด็กหญิงวัย 8 ขวบชื่อแมดดี้ คลิฟตัน ออกไปเล่นกับเพื่อนบ้านวัย 14 ปี โจชัว ฟิลิปส์ พ่อแม่ของโจชัวเป็นคนเข้มงวด และไม่อนุญาตให้มีเพื่อนมาเล่นที่บ้านตอนพวกเขาไม่อยู่ แต่วันนั้นแมดดี้ก็ยังอยู่ต่อ สองคนเล่นกันอยู่ในสนามหลังบ้าน จนถึงเวลาอาหารเย็น แม่ของแมดดี้เรียกให้กลับบ้าน แต่เธอไม่เคยกลับมาอีกเลย ชาวบ้าน ตำรวจ และอาสาสมัครออกตามหาเธอทุกวัน แม้แต่โจชัวเองก็ร่วมช่วยค้นหาเหมือนกัน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อแม่ของโจชัวกำลังทำความสะอาดห้องลูกชาย เธอเห็นของเหลวไหลออกมาจากเตียงน้ำ ตอนแรกคิดว่าแค่รั่วธรรมดา แต่เมื่อยกที่นอนขึ้นดู เธอกลับเจอสิ่งที่ไม่มีแม่คนไหนอยากเห็น หลายวันนั้น โจชัวนอนอยู่บนร่างของแมดดี้ พยายามกลบกลิ่นด้วยสเปรย์ปรับอากาศทั่วห้อง วันเกิดเหตุ ทั้งผู้เล่นเบสบอลแล้วลูกบอลกระแทกตาแมดดี้ โจชัวตกใจ กลัวพ่อแม่จะโกรธ เลยลากเธอเข้าบ้าน แต่แมดดี้ก็ร้องไห้ไม่หยุด เสียงร้องนั้นทำให้เขาตื่นตระหนก เขาจึงคว้าไม้เบสบอลที่ถืออยู่ แล้วฟาดซ้ำจนทุกอย่างเงียบลง แม้เขาจะอายุเพียง 14 ปี แต่ศาลตัดสินให้รับโทษในฐานะผู้ใหญ่ และถูกจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์รับการประกันตัว